และล่าสุดนอกจากเหนือคุณผู้ชมดูลงใต้ทนายสิทธาเนี่ยผมเข้าใจว่าแกไปพักผ่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ที่ภูเก็ตคุณผู้ชมฮะนี่ทนายตั้มแกก็ยังทำงานนะขอดูภาพคลิปทนายตั้มหน่อยดูฮะทนายตั้มไปเองแล้วหลายคนบอกเฮ้ยรู้จักทนายตั้ม
อืม
ทนายตั้มเนี่ยบอกมีคนมาร้องเรียนบังเอิญว่าแกไปพักผ่อนที่ภูเก็ตบอกเนี่ยพี่มาดูหน่อยที่นี่มีการเขาเรียกอะไรเปิดให้สูบบารากุแล้วก็ที่สำคัญก็คือเปิดยันสว่างคุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นทนายตั้มได้มีการบันทึกภาพเอาไว้ทนายตั้มยังบอกด้วยเนี่ยนะฮะว่าจริงๆเด็กในร้านเนี่ยรู้จักทนายตั้ม
ค่ะ ค่ะ
แต่ดูเหมือนกับก็ยังคงขายในส่วนของบารากุนี่ฮะเดี๋ยวขอฟังคลิปของทนายตั้มดูหน่อยนะฮะ
เพลงไหมนี่คือเอ่อคือตอนนี้นะครับมีชาวบ้านที่ป่าตองเนี่ยได้รับความเดือดร้อนมาเยอะมากนะครับ ว่าเนี่ยที่โรงแรมแห่งเนี้ยนะครับ เปิดเกินเวลาเปิดถึงตีสามตีสี่ตอนนี้เราเวลาไหนแล้วนะครับ ได้ยินเพลงไหมนี่คือเอ่อวันที่สิบหกอ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนะ วันที่สิบหกเมษายนตอนนี้ตีสองนะครับ อันนี้ป้ายป้ายโรงแรม แล้วนี้แค่ทางเข้านะ ดูความคึกคักนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน
นี่ขอดูข้างในไปแล้วฮะคุณผู้ชมอาจจะนึกว่าทนายตั้มแกไปเที่ยวจริงๆมีคนร้องเรียนบอกทำอะไรไม่ได้และที่แปลกใจตำรวจไม่รู้เหรอว่าเฮ้ยทำไมมาเปิดลากมาถึงตีสองและที่น่ากังวลอีกเหมือนกันก็ไม่ใส่หน้ากากทนายตั้มเข้าไปในร้านทนายตั้มบอกเลยว่ามีคนรู้จักผมเข้ามาทักทายเอาบารากุมาให้เสิร์ฟผมก็แปลกใจบอกเอ๊ะแล้วทำไมตำรวจเขาไม่รู้เหรอตีสองแล้วนะแล้วสุดท้ายที่นี่เปิดยันสว่างดูฮะยิ่งไปกว่านั้นก็คือก่อนหน้านี้มีชาวบ้านเคยเอาไปร้องเรียนแต่ตำรวจเพิกเฉยแล้วก็มีนักเลงไปขู่อีกว่าจะแจ้งทำไมแล้วเชื่อไหมครับว่าเดี๋ยววันนี้พอเป็นข่าวคืนนี้จะสงบล่าสุดเราไปเจอกับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดถามบอกว่าเกิดอะไรขึ้นทนายตั้มบอกว่าก็คนมาร้องเรียนผมและที่สำคัญคือบรรยากาศที่เขาไปเจอเนี่ยเมื่อคืนนี้ทนายตั้มบอกว่าไงไหมฮะเหมือนกับนักเที่ยวรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีโควิดคือทุกคนสนุกสนานกันเต็มที่ทนายตั้มบอกผมไปตีสองออกมาคือตีสี่ยังไม่มีทีท่าว่าจะปิดเลยเนี่ยนะครับและนอกจากนี้ทนายตั้มมองว่านี่คือความบกพร่องใช่ไหมคุณอารีรัตน์
อืม ค่ะ เป็นความบกพร่องของผู้บังคับการจังหวัดที่ปล่อยปละละเลยให้สถานบันเทิงเปิดยันเช้า เพราะว่าที่อื่น ห้าทุ่มเที่ยงคืนก็โดนปิดแล้ว แถมยังมีสิ่งผิดกฎหมายด้วย แล้วก็มีผู้ร้องเรียนมาว่ามีการขายบริการเกิดขึ้น ซึ่งถ้าสามารถถ่ายคลิปมา ก็จะเอาคลิปมาเผยแพร่ได้ ผมก็ไม่ได้กลัวอะไร เพราะว่าถ้ากลัวก็คงไม่มา
ได้รับข้อความมาจากทางชาวภูเก็ตหลายคนนะครับเขาแจ้งมาว่าที่โรงแรมแห่งนี้นะครับมีการเปิดสถานบริการแล้วก็คนค่อนข้างจะแน่นเลยเป็นร้อยเป็นพันคนนะครับแล้วก็เขาบอกเปิดยันเช้าผมก็ไม่เชื่อนะตอนแรกนะครับจนมาภูเก็ตเนี่ยก็ขอมาดูกับตาตัวเองนะครับก็พอเข้าไปดูโอ้โห คนเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็ คือไม่มีการจัดการในเรื่องของเรื่องระยะห่างเรื่องโควิดเรื่องอะไรเลยนะครับเหมือนกับว่าคนในโลกนี้ไม่ไม่มีโควิดหรือไงนะครับแล้วแล้วตอนที่ผมมาเนี่ยผมมาตอนตีสองนะนะครับฝ่าผมจะออกมาเนี่ยก็เกือบตีสี่แล้วนะครับก็ยังไม่มีทีท่าว่าว่าจะปิดเลย คือชาวบ้านที่เขาเขาติดต่อผมมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยได้มีการร้องเรียนตำรวจไปแล้วนะแต่ตำรวจเนี่ยกลับเพิกเฉยนะเขากลับโดนนักเลงมาขู่อีกว่าเอ๊ะไปร้องทำไมนะครับเขาก็งงว่าเอ๊ะเขาไปบอกกับตำรวจแล้วทำไมพวกนักเลงใครก็ไม่รู้จักอ่ะถึงมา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 พูดในถามลักษณะอย่างนี้มันมันเชิงข่มขู่นะครับเขาก็เลยเกิดความกลัวเขาก็เลยแบบว่าเอ้ยให้ให้ทนายตั้มมาดูหน่อยเถอะนะครับเพราะคิดว่าดูเจ้าเจ้าหน้าที่คงจะพึ่งอะไรไม่ได้คือได้
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ฝากไปถึงทางท่านผู้การจังหวัดภูเก็ตขอดูคลิปทนายตั้มหน่อยนะฮะคือคนก็คิดว่าทนายตั้มมาเที่ยวจริงๆคือมาสังเกตการว่าเฮ้ยทำไมไม่ปิดสักที ตีสี่นะฮะยังไม่จบเลย แล้วมันไม่ใช่ข้อยกเว้นเพราะดูเหมือนกับที่อื่นกรุงเทพห้าทุ่มต้องไปแล้วเรื่องจำหน่ายสุราถูกไหมฮะภูเก็ตยันสว่างอ่ะทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอดูนะครับว่าผู้การจะอธิบายว่ายังไง
ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ